สวัสดีครับ Extreme Garage by 4J นะเมื่อวานเพิ่งรีวิวไปตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงเฟอร์รี่นะครับ Bullet นะครับวันนี้ลูกค้าก็ลงมาจากน่านแต่เช้าเลยนะครับมา ดูนะครับตัว Bullet สีแดงนะครับ รถนะครับเป็น body ATV ขนาดใหญ่นะครับอันนี้เป็น Raptor นะครับเป็น ATV ขนาดกลางของเรานะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเองอยากได้รถ ATV ขนาดเท่าไหร่นะครับเครื่องเท่าไหร่ เครื่องเท่าไหร่นะครับ body ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับใน ตัวของ ATV นะครับไม่ว่าจะเป็น Bullet นะครับหรือว่า Raptor นะครับเรามีทั้งตัว 2024 นะครับ 2025 นะครับมีครบทุกสีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับที่ทีมกาลาดนะครับเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับเส้นใจกลางนะครับจังหวัดแพร่ ลูกค้าสามารถที่จะโทรมาสอบถามเส้นทางหรือนะครับ add ไลน์ หรือติดต่อไปทางเพจ Facebook นะครับ Atv Utv ศูนย์บริการจังหวัดแพร่นะครับเรายินดีที่จะบริการลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสเปคไหนนะครับเครื่องกี่ซีขับ4ขับ2นะครับ ต้องการใช้ในรีสอร์ทนะครับ ท่องเที่ยวหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเราสามารถแนะนำให้ลูกค้าได้ตรงเป้าตรงจุดแล้วก็คุ้มกับจุดประสงค์ที่ลูกค้าต้องการนำไปใช้ที่สุดนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับตัว กอส400นะครับเราก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับหรือจะเป็น CFmoto EV 110 นะครับ Bullet นะครับมีทุกสีนะครับ Raptor นะครับหรือว่าจะเป็นทั้ง รถมือ2นะครับ UTV นะครับ Z1000 ทั้งมือ2มือ1นะครับ Z1000 Z950 นะครับมีบริการครบหมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อทั้งหมดไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ลูกค้าที่สนใจสามารถที่จะติดต่อสอบถาม ได้ติดต่อสอบถามได้ที่ Garage Extreme by Project นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับเราร้าน Atv Utv จังหวัดแพร่นะครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับพี่ผินมาจากน่านนะครับเมื่อเช้าก็มาถึงก็ตัดสินใจเอาตัว Bullet 200นะครับสีแดงเฟอร์รี่นะครับเป็นไงบ้างครับพี่ความรู้สึกเห็นรถแล้ว
ก็เห็นรถก็อยากได้เลย
มันใหญ่ใหญ่ใช่ไหมถูกใจ
มันใหญ่ดี
นะครับ
ก็สวยด้วย
ครับ ทำไมถึงตัดสินใจเร็วจังเลยครับพี่
ก็ตั้งใจมาแต่บ้านเลย
<laughs>
ก็ดู ไอ้นี่อยู่ วีโอ
อ๋อดูจากในเฟซใช่ไหมครับ
ในเฟซอยู่
ครับ แล้วประทับใจบริการไหมครับพี่
ครับประทับใจบริการดี
ครับ
ไม่นึกว่าบ้านเราจะมีขายนะฮะ
ครับ ก็ขายด้วยแล้วก็ดูแลลูกค้าด้วยครับ
ที่จังหวัดแพร่
โอเคได้ครับก็ขอบคุณพี่ผินมากนะครับที่มาใช้บริการของเรานะครับก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจ ATV UTV นะครับก็สามารถเข้ามา ดูได้ที่ กาลาดเอ็กตีมนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับติดถนนใหญ่เลยกลางใจเมืองแพร่นะครับ ขอบคุณมากครับผม